โอ้แม่น้ำนีมั่นใจหกเก้าศูนย์
แต่ตอนนี้ขนลุก
หืม
คิดว่าเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์ขนลุกแฮง
ค่ะ
คิดว่าเลขสิมา
อืม
มาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าปู่ว่างวดนี้เขาบ่ล็อกงวดก่อนเขาล็อกเลขเขาล็อก
อืม
อืม
เลขเพื่อว่าเอาเงินแจกให้คนน้ำท่วม
อืม
โอ
กับ้ให้คนปู่บอกฮอดปานนั้น
อืม อืม
ปู่สิบอกตลอดเด้ปู่สิเข้าเห็นบ่ขนคิงลุกเลยถ้า
ค่ะ
อืม
ปู่มา
แสดงว่า
เขาล็อกเลข
แม่น้ำนีกับซื้อสัมผัสฮอดปู
มั่นใจหกเก้าศูนย์เก้าศูนย์
สัมผัสได้แล้วบอกว่าในลูกบอลในที่เขาจกออกมาน่ะเขาเอาแต่เลขศูนย์ใส่เบิดเลยบ่มีเลขตัวอื่นแม้แต่ตัวเดียว
ค่ะ หืม บ่
อืม
จกอันไหนมันก็ออกมาศูนย์คือเก่า
เขาเอาศูนย์ทิมลงไปหันเบิด
แมนทุกลูกบอลมีแต่เลขศูนย์
อืม
ปู่บอกว่า ปู่เฮ็ดหยังบ่ได้เดี๋ยวมันจับขึ้นมามันสิเป็นตัวอื่นมันเป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่าในนั้นมันมีแต่เลขศูนย์
ค่ะ อืม
ปู่บอกมันไม่มีเลขตัวอื่นแม้แต่ตัวเดียว
บัดนี้งวดนี้ล็อกบ่
งวดนี้ปู่บอกว่าไม่ล็อก
จ้างก็บ่ล็อก
บ่ล็อกฟันธง
บ่มีทางเลยแม่นบ่
บ่ปู่เลยมั่นใจ ปู่เพิ่นก็ซอยเฮาตลอดนั่นล่ะเพียงแค่ล็อก
ค่ะ
ล็อกแล้วเราก็บ่มั่นใจเราก็เลยมาเข้าฝันโค้งสุดท้ายให้ละเด้
อื ม
แล้วว่าเขาสิล็อกเลขอ่ะเรามั่นใจเรามาหาหลานโค้งสุดท้ายเด้มาหาลูกสาวเฮาน่ะมาบอกแบบมั่นใจเลยสองหกเม็ดเดียวแต่เสียดายเสียดาย YouTube บ่ได้มาถ่ายเสียดายแฮงว่าเซาอยู่
งวดที่ผ่านมาพี่น้องสองหกเม็ดเดียว
ดีใจหลายส่งให้หมู่พ้องเพิ่นเบิ่งเลยค่ะ
ปูไห่สองหกเม็ดเดียว
สองหกเม็ดเดียวค่ะ
ที่ผ่านมาเนาะ
อ้างวดนี้เอาขึ้นแม่น้ำนี่
เป็น
น้องเดี๋ยว
เก้าศูนย์หกกับศูนย์หกเนาะ
แปดสิบสองมาเลย
จ้ะตามเลยนะคะตาม
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะ
เลยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมตัด
อยู่ในนี่ค่ะเลขอยู่ในนี่ห้ามทิ้ง
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อให้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
เด็ดขาดห้ามทิ้งเด้อเอาทุกตัวนะคะเอาทุกตัวเด้อ เอาทุกตัวฟันธงตัวนี้ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ
ฟันธงตัวนี้กับตัวนี้นี่
ค่ะ
ศูนย์หกกับศูนย์เก้าพี่น้อง
ค่ะศูนย์หกกับศูนย์เก้า
ค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุก
ฟันธง
ค่ะขอบคุณ
แชร์ขอบคุณแม่น้ำนีนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางแม่น้ำนีขอบคุณ
ทุกท่านเด้อค่ะ
ค่ะ
หลายๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
จ้ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อ่ะขออนุญาตลงไลน์ก่อนพี่น้องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ข่อยจับลูกบอลให้บอกพี่คำพอง
อ่ะแม่นี่ ค่ะ
ถ้าข่อยจับได้ศูนย์เก้าขึ้นมาเด้
เออมาที่ไปมาลูกน้องเขา
เออ
อืมค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลยค่ะเด้อ
ลูกน้องเขา
ปูอ่าปูนาคาย่านาคีค่ะ โอ้เนาะโค้งสุดท้ายหกสองสองหกพี่น้อง
หาเลขอันนั้นให้หมู่เจ้าอยู่เลขออกน้ำต้นคูณอยู่
ค่ะ โอ้ มาให้คักให้แน่แท้ออกอยู่ต้นคูณอีก
เป็นศูนย์ออกตัวเดียวศูนย์เก้า
โอ้ยศูนย์หกพะนะพี่น้องรถก็ห้องได้บ่นี่
นอนห้องดังสนั่นหวั่นไหวไปท้ายรถน้ำตัวนะทะเบียนรถ
อยู่ซื่อๆรถก็ห้องพะนะ ค่ะสิไปถ่ายอยู่ค่ะ แม่ไปเบิ่งเนาะป้ายทะเบียนรถอยู่ดีๆก็ห้องขึ้นสามเที่ยว่าติห้องขึ้นสามเที่ยเพิ่นเรียนมาเมิกเมิดบ้านติค่ะ
เอาถ่ายปะถ่ายดูซิได้ถ่ายได้ได้
ค่ะ อืม
สองสามเดี๋ยวเอาภาพบุคคลก่อนหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งเอ๊ะครับหนึ่งสอง
เอาลงหนาให้แน่ลองเอาลงเลขไป
โอเคเอาเอาเอานั้นด้วยถ่ายถ่ายนั้นด้วย
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาตัวนี้ด้วยไหม
อืม
จ้ะหนึ่งสองสาม
จะตกอยู่ใน
ค่ะ
โอเค
ความเสี่ยง
สวยไหม
ไปเบิ่งทะเบียนรถเด้อพี่น้องบัดนี้
โอ้สวยมากเอ้ยสวยมากเลยถ่ายดีๆถ่ายไปโอ้กล่องคืองามแท้โอ้กล่องถ่ายอย่างสวยด้วยว่ะ
พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
เออเออภาพนี้สวยนี่
อืม
ไปลบคลิปเก่าๆออก
ภาพนี้เห็นเห็นปูวิวยางงามเลยถ่ายไหมถ่ายนี้ไม่เห็นเห็นปูอ่ะ
ข่อยก็เสี่ยง
อืมพาไปดู
คนน่ะ
แต่ว่ามันอันนั้นอยู่บ่ตูมันมันอันนี้อันใด
มันก็
ไป
มันเปิดให้แน่
F
มันก็
สอง
ศูนย์
สั่งอะไร
ศูนย์โอเค
นี่แล้วมันเห็นมันมาเนี่ย
โอ้ข่อยก็เสี่ยง
นี่เป็นแบบนี้
ฮะ
โอ
ถ้าเป็นวิดีโอปะ
้ ขึ้น
แต่ไม่ไม่
บัญชี
แบบนี้เฮ็ดต่อ
ภาพภาพแล้วก็
รับเงินของคุณถูกถูก
บ่ได้ อืม
จำกัดไม่ให้สร้างรายได้คุณ
เดี๋ยวหกใหม่
นี่
หกโอเค
มันขึ้นอยู่มันก็สิให้เฮามันสิอนุเคราะห์อยู่ดอก
ศูนย์ อันนี้ ศูนย์โอเค
รอก็สักพักพุ่นละเนาะ
สวยไอ้ภาพยังสวยเลยกล้องสวยมาก
เวลามันผิดยังเวลามันผิดยังเขาต้องมาไล่ตรงนี้มันจะ
เฮ็ดต่อบ่ได้
ไหนดูโอ้งามเถอะ
มี มันมีหัวผิดอยู่ข้างใต้นี่
โอ้โหงามสวยเลย
เวลามันผิดอ่ะ
เป็นแบบนี้
มันจะส่งอยู่ใน
นี่อันนี้ให้งามนี่
เฮ็ดต่อบ่ได้
มันเป็นน้ำสีเสียวอย่างมึงอ่ะ
มันข่อยยกออกมาน้ำหนัก
มันนี่รู้สึกเด่นเนาะ
เด่นเด่น
ถ่ายเด่นบ่
แสงแสง
อืม
จ้ะ
ค่ะ
มันมีเฟซที่ส่งให้แน่ไปยัง
นี่เขาทายงานทุกคนเหรอ
กล่องพี่พ้องคือว่าเถ่าทาไปไหนกล่องเขาคือสวยแท้คือพี่คำพ้อง
ฮะ
เอิญพี่จะมาเด้อลูกอันนี้เอิญพี่นั่นล่ะ
พี่อะพี่
โย
เรียกพี่ได้ไหมอย่างเสียนะ
เห็น
อยากรู้มันเป็นไงนะ
นี่ไปเรียกเราลุงแล้วยังมันได้หาสิบแปดน้อย
ลุงเต่าบน เอ้ยแต่ขาดคนหนึ่งเด้รู้สึกว่าขาดคนหนึ่งว่ะ
อาแพ้
แกนบอก
มาเกน
ขาดคุณพี่แก่น
นั่น
แบบที่แก่น
อืม
ขับรถขับรถหนี้แล้วนั่น
เออ
อืม
คุณพี่แก่นไปไหน
อืม
กลับบ้าน
เพจของคุณละเมิดกฎบางข้ออีกแล้ว
คุณพี่แก่นถ่ายกับสาวๆบ่อยๆแต่คุณพี่คำพองไม่กล้าถ่ายกับสาวๆเลยย่านเมียพี่แก่นมันถ่ายกับผู้สาวเรื่อยเด้แล้วแกเขาก็
เพจ เพจ
เนี่ยไปเบิ่ง
ว่าเมียเพิ่นคนไหนพะนะเขาพูดเนาะ
เพจของคุณละเมิดกฎบางข้อ
แล้วถ่ายกับผู้สาวดีดีเอาเอาส่งให้เขาเนี่ยเฟซเอาเฟซเขายัง
สถานะ การแนะนำของคนช่วยค่อนข้าง
แสดงว่าติดตามพญาแกนต้น
คือบ่โทรหาเฮาแน่เฮาให้เด็กแล้วนะวันไหนก็จุดธูปได้เก้าแปดเก้า
แต่การ แต่การไม่
เล่าบ่ค่อยนั่น
ไม่ปฏิบัติตาม
คนไหนสนะคนหนึ่งที่ลงแล้วแหม
ส่ง
มันบ่ค่อยอันนี้เล่าแหมบ่
เสียแดงๆมันไผสนะ
ก็แม่นแต่ว่าบ่ค่อยลงเนี่ย
ไปเบิ่งเด้อค่ะ
เอาเฟซนั่นให้คุณหามื้อนี้ไปฮอดอันนั้นแล้วเขา
ไปก่อนเด้อพี่น้องเนี่ยทะเบียนรถรถอยู่ซื่อๆกับห้องขึ้นสามเที่ยพะนาวานั่นทะเบียนรถบบห้าสี่เก้าศูนย์อยู่ดีๆห้องขึ้นสามเที่ยเป็ดเป็ดเป็ดสามเที่ยค่ะไทบ้านแลนมาเบิ่งเมิดบ้านพะนาวารถเป็นหยังว่ามันลูกเพิ่นขึ้นไปเล่นเทิงรถค่ะที่แท้บ่แม่นค่ะอยู่ดีๆก็ห้องเนาะค่ะอยู่ดีๆก็ห้องนี่แหละมันก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นป้ายทะเบียนห้าสี่เก้าศูนย์พี่น้องค่ะค่ะมันบ่แน่เด้ค่ะเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องบ่ให้งมงายเด้อค่ะไม่ได้ให้งมงาย
การแนะนำ
นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะข้างๆพุ่นก็แม่นทุ่งนา ค่ะโอ้ยเป็นตาอยู่อยู่ค่ะนี่ก็มัน ร่ม หน้าบ้านเป็นโฮมบักยมเด้อค่ะ เข้ามาค่ะ อ่า ร่มรื่นอยู่ใต้ร่มยมนี่เย็นดีดีพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ เสียงนกเสียงนี่ฮ้องบ้านเพิ่นก็เย็นดีอยู่ดอกค่ะร่มรื่นดี เนาะค่ะ ผู้ใดอยากมา นั่นกับ มาเที่ยว ป้าทิพย์มาตามหาแนวทางเลยค่ะเด้อมาหาแนวทางให้ อ่าพี่น้องค่ะ มาตามหาแนวทางให้พี่น้องไกลไปไหนก็ไปค่ะพี่น้อง เพื่ออยากได้แนวทางไปฝากไปต้อนค่ะ มื้อนี้เด้ออย่าลืมเด้อค่ะไปเที่ยวต่าง กามฟังโขงเด้อค่ะไป มื้อแลงค่ะสองทุ่มครึ่ง นะคะ ไปเที่ยวฝั่งโขงข้ามฝั่งโขงไปตำลาว ไปตำเพื่อนบ้าน ตำลาวค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ตำลาวไปเพื่อนบ้าน ค่ะ อย่าลืมเขามาแล้วขอ กดให้ป้าทิพย์นำแน่กดแชร์แชร์ไปเพื่อเปิด ค่ะเพื่อเปิดเด้อค่ะเด้ออย่าปิดการมองเห็นนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ แชร์ให้ป้าทิพย์นำแน่ ค่ะแชร์ให้ด้วยค่ะแชร์แชร์ให้นำแน่ค่ะ แชร์เพื่อเปิด การมองเห็นให้ป้าทิพย์นำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แล้วก็กดไลค์ให้นำแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด้อค่ะเด้อ ป้าทิพย์ก็จะให้แนวทาง นะคะ พรามปั้งโขงนะคะมื้อนี้อย่าลืมเด้อค่ะ ไปตำลาวสองทุ่มครึ่งค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ไปเที่ยวลาวตำลาวเรากลับมาเที่ยวไทยจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด เด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนาะค่ะ เอา ค่ะเอามาเบิ่งอีกเทียหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยไปไปเบิ่งอีกเทียหนึ่งค่ะไปดู
เสียนี่สีสวยเด่นดีเนาะ
ปูสี
เดี๋ยวถึงเด็กวันนี้เทสเสียให้จะคนดอกคนละคนดอกให้คนละโตดอก
ปูนาคา ค่ะ ปูนาคาย่านาคีค่ะ
ให้พวกเขายูทูบเสียพิมพ์ไปว่าแม่น้ำนีสีเฮ็ดเจ้าปู่พญานาคก็สิไปพิมพ์ให้คนละโตปัตตะเล็กออก
ค่ะ ค่ะ บ้านเลขที่แปดสิบสองเด้อค่ะเด้อค่ะ ต้นคูณเพิ่นทำความสะอาดให้
ให้ได้ทุกผู้ทุกคน
ก็เห็นเลขออกที่ต้นคูณเก้าศูนย์ค่ะ ค่ะแม่น้ำนีบอกเห็น
น้ำปั่นบ้านน้ำอยาก
ออกข้าวเดียวก็ลบเนาะค่ะเนาะ
รู้ว่าซื้อน้ำปั่นกินยางเสียบเลย
ค่ะ เอา อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
ติดตามให้ครบทุกคนแน่นะติดตามให้หนูให้ครบทุกคนแน่นะหนูเพิ่งมีครบไปนะยายครบ
ค่ะ เด้อ ค่ะ
ติดตามของเฟซเจ้าเขาไปน้ำแน่หนูจะได้แชร์เพราะว่าเอฟ
ค่ะค่ะ
ซี เขาหลาย
ป้าทิพย์ค่ะ
เอฟ ซีเขาหลายแล้วเขาจะได้แชร์ให้คนติดตามเนี้ย
ค่ะค่ะ เอา
แต่คนติดตามเขามาตัวนี้
ตัวเลขเบิ่งอีกเบิ่งอีกให้เอฟ
ค่ะเบิ่งอีกก่อนค่ะให้ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อนี่
ซี เพิ่นเบิ่งอีก
ไปตำไทยแล้วก็โอ้ไปตำลาวก่อนมื้อแลงสองทุ่มครึ่งแล้วก็กลับมาตำไทยเด้อพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ
เอาคนจริง
กดแชร์ให้ป้าทิพย์ Channel นำเด้อค่ะ
อยากเสียงดังอยากฟังเสียง
ค่ะ ทางเพจก็ ทิพวดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เต็มเม็ดเดียว
ต้องไปไล่แก้ให้ดี
เดียวสิข่อยบ่ลงเด้ เคยเจอ
ค่ะ เอาขอบคุณมากค่ะสำหรับ
ผมว่ามานอนน้ำมาดิ
คลิปนี้
มันก็จะได้
นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
คือบ่แก้ความฝันอีแม่เนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
อีแม่ฝันว่าเอาหอบปลามาให้ตัวบักใหญ่
ที่
เพชร
เอา
เพชรมันยัง
แม่ฝันวางไหนก่อน
เขาฝัน เขาหอบปลามาให้เรา
เพชรมันยังหนัก
ก็บอกเอาเด้ฝันว่าจะเข้าป่ามาให้เท่านั้นล่ะ
ที่ โอ้หอบปลามาให้บักหลายเลยติแม่
ของเจ้า
ของพวกปุ๋ยว่าไม่ต้องปลาขาว
ปลาดสองถุงปุ๋ยมีแต่ปลาขาว โอ้โอ้
เทลงนี่เลยของพี่ปุ้ย
เทลงนี่กองจุงพุงเลย
อืม
ค่ะ
แม่บ้านเลขที่เท่าไหร่
นั่นดิ
โอ้บ้านเลขที่แปดสิบสอง ป้าถู สิบ่แม่นมาอีกน้ำอยู่ติซึ่งหุ่นทึ่งผีว่าติ อืม
ได้จะคลิปแล้วมันนี่
ได้ปลาสองสอบเทลงกองจุ่มกุ่มพะนะ
ก็มือแล้ว
ค่ะ โอ้ ค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณเด้อค่ะแม่ขอบคุณเด้อ
พนาเสียกับพญานาคเด้มือนี่
ได้แต่คลิปแต่
ค่ะเด้อ
เด้
บัทันลงอีกคลิปนี่นี่
ค่ะ
เออ
ได้แต่คลิปบัทันลง
ขอบคุณมากค่ะ เอา
คือ
อ่า
สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ได้ครบทุกคนให้ถึงเลขตัวนี้วันนี้กัน
อืม
พอแต่ก่อนเดียว
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ ได้เดือนหนึ่งเดือนละแสน